แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะสรุป จับชุดสามตัวบนนะคะงวดวันที่สิบหกเดือนแปด ชุดปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะสำหรับงวดงวดที่จะถึงนี้นะคะแอดจะเอาสูตรที่แอดเทียบชนกันเอาไว้นะคะ เลขเด่นแล้วก็นำมาจับชุดกันนะคะในรอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวฟังคำเตือนก่อนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณผลทางคณิตศาสตร์เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ อ่าก็ มาดูกันนะคะสรุปสามตัวบนในรอบนี้ ร้อยสิบหน่วยบนเดี๋ยวแอดจะเริ่มจากหลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยอ่าแอดเทียบชนสูตรกันทั้งหมดสามสูตรนะคะเป็นสูตรใหม่ อ่าชนสูตรกันในแต่ละครั้งนี่ก็จะได้หลักร้อยประมาณสามตัวขึ้นไปนะคะ อ่ารอบนี้ก็จะได้ห้าตัวรอบนี้มาสามตัว ส่วนงวดนี้นะคะมา สามตัวนะคะมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด อ่าสี่หนึ่งเจ็ด อ่าในสามตัวนี้นะคะแอดก็ใช้สูตรเก่ามาเทียบ อ่ะมาเทียบแต่ว่าสูตรนี้มันอาจจะ เดินไม่ตรงเท่าไหร่นะคะก็มีหลุดไปสองงวดก็คืองวดที่ออกหกศูนย์ห้า เข้าหลักสิบแล้วก็งวดที่ออกห้าสามศูนย์เข้าหลักหน่วย แต่ว่างวดล่าสุดสูตรกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะคะก็คือเลขสี่ อ่าส่วนงวดนี้ได้หกเจ็ดแปดเก้านะคะแอดก็นำมาเทียบกับสามสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขเจ็ด ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะก็จะเป็นสูตรเด่น เด่นปักหลักร้อยนะคะก็จะเป็นสูตรนี้ เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะเข้าตั้งแต่ อ่ะเริ่มเข้าหลักร้อยงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะก็จะเข้ายาวมาจนถึงงวดที่ออกแปดเจ็ดสองหลุดไปหนึ่งงวดนะคะไปเข้าหลักสิบอ่ะงวดที่ออกหกศูนย์ห้า เข้าศูนย์หลักสิบทีนี้มางวด อ่างวดที่สิบหกกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะคะเลขห้า ส่วนงวดที่สิบเจ็ดได้สามสองสี่ก็เข้าหลักร้อยที่เลขสี่ สามเข้าหลักหน่วยนะคะในงวดล่าสุด ส่วนงวดนี้นะคะได้หกห้าเจ็ดนะคะแอดก็เอาสูตรนี้มาเทียบชนเพิ่มอีกเป็นสูตรที่ห้า หกห้าเจ็ดถ้าสูตรนี้เข้าที่หลักร้อย เหมือนเดิมนะคะก็จะชนกับเลขตัวอื่นคือเลขเจ็ด อ่ะชนเลขเจ็ดนะคะตอนนี้หลักร้อย อ่ะอันนี้ก็แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะวางหลักร้อยเป็นตัวเลขสาม สามหลักให้ก่อนนะคะแต่ว่าก็เน้นไปที่เลขเจ็ดนั่นแหละ อ่าเผื่อว่าใครเห็นต่างชอบเป็นเลขตัวอื่นนะคะ ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขเจ็ด สามตัวนะคะทีนี้มาดูที่หลัก อ่ะมาดูที่หลักสิบทีนี้ หลักสิบเนี่ยแอดใช้สูตรเทียบชนกันเป็นสูตรเก่าในรอบนี้มัน มันมีสูตรหนึ่งที่ อ่าไม่มีติด อ่าสูตรที่สองนะคะไม่มีติดเลขหกอ่าแอดก็เลยถอดออกแล้วก็นำสูตรใหม่สูตรที่ห้าเข้ามาเทียบชนเพิ่มนะคะก็จะได้เด่นหลักสิบบนสองตัวคือสองกับหก อ่าเลขสองกับเลขหกนะคะตอนนี้ อ่าแต่ทีนี้สองนี่ติดติดเลขดับอยู่ ก็แต่ว่าแอดจะวางเอาไว้ก่อนนะคะเผื่อใครชอบเลขสองถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ถ้าใครชอบก็อ่าจับเอาไว้ก็ได้ในรอบนี้แล้วก็ แอดเอาสูตร สูตรเด่นบนนะคะสูตรเก่า อ่ามาเทียบนะคะกับชุดนี้ เป็นสูตรเด่นบนเดินดี อ่าเดี๋ยวแอดดูเลขเด่นบนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะจะเป็นสูตรนี้นะคะเด่นบนเดินดีคราวที่แล้วมันสอง หนึ่ง สาม ห้า อ่ามันชนกันที่สามกับห้านะคะในรอบที่แล้วแต่ว่า รอบนี้สูตรถ้าสูตรนี้ไปหลักร้อยนะคะอันนี้สูตรที่แอดไปเทียบหลักร้อยเมื่อกี้ก็จะเหลือสูตรนี้นะคะเป็นหก ห้า เจ็ด เก้า อ่าหก ห้า เจ็ด เก้าเดี๋ยวนะแอดดูสูตรก่อน ปักหลักสิบ อ๋ออยู่ในนี้นะคะ อ่ะจะเป็นสูตรนี้นะคะ หก ห้า เจ็ด เก้าเดินที่สิบหน่วย เริ่มเดินสิบหน่วยงวดที่สิบหกนะคะเข้าหน่วยเข้าสิบเข้าหน่วย เข้าเข้าสิบนะคะเลขสามงวดล่าสุดก็เข้าสิบเลขห้า สามไปหลักหน่วย งวดนี้จะมีหก ห้า เจ็ด เก้านะคะมีหกมีห้ามีเจ็ดและมีเก้า ถ้าแอดเอาสูตรนี้มาเทียบ ที่หลักสิบ มันจะชนเลขหกนะคะ อ่าแต่ว่าถ้าแอดเอาไปชนที่หลักหน่วยมันก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปเทียบกันที่หลักอ่าที่หลักหน่วยกันอีกทีหนึ่งนะคะแอดเอามาเทียบหลักสิบชนที่เลขหกถ้าไม่ใช่เลขสองก็ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเลขหก หรืออีกตัวหนึ่งก็คือเลขศูนย์นะคะในรอบนี้เดี๋ยวเลขศูนย์แอดขอติดเอาไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอามาเป็นตัวกันในในโค้งสุดท้ายกันนะคะแต่ว่ารอบนี้ อ่ะรอบแรกแอดสรุปไว้ให้ก่อนคือสองกับหกหลักสิบนะคะ สองกับหกหลักสิบ อ่าสองกับหกหลักสิบส่วนสูตรคู่คี่รอบนี้ก็มั่นใจว่ามาเป็นเลขคู่นะคะอันนี้ที่ดูจากสูตรเก่าสามสูตรมีสูตรหนึ่งที่ไม่ชนนะคะมันมันเป็นเลขอ่าเลขคี่อยู่ แต่ว่าอ่าแอดเอาสูตรเดี๋ยวนะแอดเพิ่มสูตรเลขคู่คี่หลักสิบอีกสูตรหนึ่ง อ่าจะเป็นสูตรนี้นะคะสิบเอ็ดงวดผิดแค่งวดเดียวนะคะเริ่มงวดที่ออกหกห้าสอง ได้คี่มาคี่นะคะได้คี่มาคี่ผิดงวดนี้ได้คี่มาคู่ แล้วก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมนะคะได้คู่มาคู่ได้คี่มาคี่ ได้คู่มาคู่ได้คี่มาคี่ได้คี่มาคี่ได้คู่มาคู่ ได้คี่มาคี่ได้ คี่มาคี่ส่วนงวดนี้นะคะงวดที่แล้วเอาห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะคะตกเลขคี่ ส่วนงวดนี้เอาสี่บวกหนึ่งร้อยบนบวกอ่าหน่วยล่างบวกหน่วยท้ายที่สอง สี่ห้าหกได้เป็นเลขคู่นะคะ ถ้าแอดเอามาเทียบที่ คู่คี่สามสูตรนี้นะคะก็จะก็จะตกเลขคู่ถึงสามสูตรก็คือ มีสูตรนี้นะคะที่เป็นสูตรใหม่แล้วก็ ชนสูตรเก่าอีกสองสูตรนะคะก็เพิ่มเป็นคู่ถึงสามสูตรเพราะฉะนั้น ก็คิดว่ามั่นใจว่ามันน่าจะมาเป็นเลขคู่นะคะ อ่าทีนี้มาดูที่หลักหน่วย อ่าหลักหน่วยนะคะหลักร้อยไปแล้วสิบไปแล้วทีนี้มาดูหลักหน่วย หลักหน่วยอ่าแอดก็ใช้สูตรเก่าเหมือนกันนะคะชนกันสามสูตรแต่ทีนี้ สามสูตรนี้ อ่ามาดูกันใหม่นะสามสูตรนี้คราวที่แล้วแอดไม่ได้ตัดเลขให้นะคะมันก็เลยมีเลขถึง ห้าตัว อ่าสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนี่จะเดินทุกหลักนะคะสูตรที่หนึ่งเดินทั้งห้าหลักอันนี้ไม่สามารถตัดได้นะคะไม่สามารถตัด ตัดหลักหนึ่งหลักใดได้ อ่ามีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งมีสามมีห้า ส่วนสูตรที่สอง อ่าสูตรที่สองนะคะ คราวที่แล้วมันหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสูตรนี้จะมีหลักที่ไม่เดินคือหลักที่สี่ หลักที่สี่นะคะ ถ้าตรงกับหลักที่สี่ของงวดที่แล้วจะชนที่เลขเจ็ด ถ้าเป็นงวดนี้จะชนที่เลขห้านะคะที่มันไม่เดิน มันเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะคะในรอบนี้อันนี้คือสูตรที่สอง อ่าทีนี้มาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามของงวดที่แล้วมันเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าก็คือสูตรนี้นะคะ สูตรนี้มีหลักที่ไม่เดินคือหลักสุดท้ายนะคะยังไม่เดิน อันนี้ไม่เดินมาสิบกว่างวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์ห้า อ่ามาจนถึงงวดล่าสุดก็ยังไม่เดินนะคะตกเลขห้า ส่วนสูตรเมื่อกี้เนาะ ไอ แอด ไม่ได้ให้ดู อ่า สูตรเมื่อกี้มันก็ตั้งแต่ แปดศูนย์ห้า เหมือนกันนะคะ หลักที่สี่ก็ไม่เดินยาวมา สิบ สิบเจ็ด งวดนะคะ ก็ยังไม่เดิน อันนี้คือสูตรที่สอง ทีนี้ถ้า สูตรที่สาม ถ้าไม่เดินรอบนี้จะตกเลขเจ็ดนะคะ คราวที่แล้วตกเลขห้า อ่า รอบที่แล้วเจ็ดกับห้า อ่า ถ้าตัดออกก็จะเหลือหลักหน่วยอยู่ที่เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสาม คราวที่แล้วนะคะ ส่วนงวดนี้ไม่มาตรงกับเลขเจ็ด อ่ะ ตรงเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็สูตรนี้ตรงกับเลขห้า รอบนี้เหลือตัวเดิมนะคะ คือ เก้า หนึ่ง สาม อ่ะ เหลือตัวเดิมเลยสำหรับรอบนี้นะ ทีนี้สูตรเก่า อ่ะ แอดเอาสูตรเก่ามาเทียบให้อีกสูตรหนึ่งนะคะสำหรับ อ่า เป็น เป็น อ่า ตัวเน้น เน้นหลักหน่วย เป็นสูตรเก่านะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมด ห้า ตัว อ่า หก ตัวมา หนึ่ง ตัวนะคะ เริ่มงวดที่ออก สี่หนึ่งหนึ่ง สูตรใช้ทายที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยสองครั้ง ทายที่สอง หลักสิบสองครั้ง บวกสามคงที่ ได้เท่าไหร่ก็บวกไปทีละหนึ่งแต้มนะคะ อ่า งวดนี้เข้าหนึ่ง เข้าเจ็ด เข้าสอง เข้าสาม เข้าเจ็ด เข้าหก เข้าเก้า เข้าสาม เข้าสอง เข้าสอง เข้าห้า เข้าศูนย์ งวดล่าสุดได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก สี่ ห้า สาม เข้าเลขสามนะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะ ส่วนรอบนี้ สามบวกสาม เป็นหก หกบวกศูนย์ เป็นหก หกบวกสาม เป็นเก้า งวดนี้ก็ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าแอดเอาสูตรนี้มาตัดงวดที่แล้วก็ชนกันที่เลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขเก้านะคะ งวดที่แล้วก็ชนกันสามตัวเหมือนกัน ส่วนงวดนี้ถ้าแอดเอาสูตรนี้มาตัด อ่า เดี๋ยวแอดตัดสูตรที่สี่ เพิ่มสูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่มาเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้คือสูตรที่สี่ ตัวชนในรอบนี้ก็ได้สามตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเลขเก้าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเลขหนึ่ง ตัวที่สามชนที่เลขสามนะคะ ก็จะได้อยู่สามหลักคือเก้า หนึ่ง สาม เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสามนะคะ อันนี้คือหน่วยบน อ่าทีนี้ สูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ อ่าสูตรนี้ เดิมทีจะเป็นตัวเลขสามหลักนะคะแต่ว่าแอดปรับปรุงเข้าหนึ่งหลักนะคะคือหลักที่สี่ งวดนี้เข้าหนึ่งเข้าเจ็ดเข้าสองเข้าสามเข้าเจ็ดเข้าหกเข้าเก้าเข้าสามเข้าสอง งวดนี้เข้าเลขสองหลุดแค่งวดเดียวนะคะก็คืองวดนี้ อ่าเข้าที่ศูนย์หลักสิบแอดก็เลยปรับปรุงเข้าหนึ่งหลักนะคะก็คือหลักที่สี่ อ่าเป็นเลขห้านะคะเข้าที่ออกหกศูนย์ห้า งวดต่อมาออกห้าสามศูนย์ก็เข้าเหมือนเดิมนะคะเลขศูนย์งวดล่าสุดศูนย์สามเจ็ดแปดก็เข้าสาม ส่วนงวดนี้แอดไม่รู้ว่าจะเข้าตรงหรือจะเข้าผิดหลักนะคะในรอบนี้ได้เป็นเก้าสองหกเจ็ด ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์บวกสามเป็นสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดมาเป็นเก้าสองหกเจ็ด ถ้าแอดเอาสูตรนี้มาเทียบอีกจะชนกันที่เลขเก้านะคะ แต่ถ้าเอาถ้าแอดเอาไปเทียบหลักสิบก็จะชนที่เลขสองกับเลขหกอ่าเพราะฉะนั้น เลขเก้าในรอบนี้แอดยังไม่ตัดทิ้งนะคะมันก็ อ่า มันจะติดดับอยู่สูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรเก่าที่มัน ดับไปแล้วทั้งหมด หกสิบงวดนะคะเดี๋ยวนะแอดไปดูสูตรก่อนสูตรเลขดับ สูตรดับหลักหน่วย ดับมาแล้วทั้งหมดหกสิบงวด อาจจะเป็นสูตรนี้หรือเปล่าอ่าสูตรนี้นะคะ หกสิบเอ็ดงวดนี้เป็นงวดที่หกสิบสองยังไม่หลุดนะคะตกเลขเก้าในรอบนี้ถ้า อ่า รอบนี้ก็อยากให้ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าสูตรมันดับมายาวยาวมากแล้วหกสิบ หกสิบกว่างวดแอดก็เลยดึงเลขเก้ากลับมาให้อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าดูจากสูตรแล้วมัน ชนที่หลักหน่วยอยู่นะคะอ่า อ่ะทีนี้สรุปหลักหน่วยนะคะก็จะเหลือสามตัว มีเก้ามีหนึ่งมีสาม อ่ะแอดยังไม่ตัดดับทิ้งนะคะก็เดี๋ยวเหลือเอาไว้ก่อน เอาเอาตัวที่ชนก่อนนะคะ อ่ะทีนี้จับชุด สองตัวบนนะคะแอดก็จะได้แบบนี้ในรอบนี้ อ่าสูตรคู่คี่อ่ะส่วนส่วนอ่าคู่คี่หลักหน่วยในรอบนี้นะคะแอดก็มั่นใจว่ามาเป็นเลขคี่อ่าเพิ่มเติมนะคะ อ่าคู่คี่หลักหน่วย คราวที่แล้วคู่คี่ชนกันได้เป็น อ่าเลขสามนะคะได้เป็นเลขคี่อันนี้คือสูตรเก่าก็เดินยาวมาสิบเจ็ดงวด สูตรนี้นะคะทั้งหมดสิบเจ็ดงวด อ่าแล้วก็มางวดล่าสุดเป็นเลขคี่มาคี่นะคะส่วนงวดนี้ได้เป็นเลขคี่นะคะอันนี้สูตรเก่า ส่วนสูตรใหม่เป็นสูตรนี้นะคะกำลังเดินสิบงวด เริ่มงวดที่ออกแปดเจ็ดสาม อ่าสูตรใช้สิบ สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยท้ายที่หนึ่งนะคะบวกกันรอบนี้ได้คี่มาคี่คี่มาคี่คู่มาคู่ คี่มาคี่ อ่ะเลขคี่มาคี่คู่มาคู่ คู่มาคู่คี่มาคี่คู่มาคู่คี่มาคี่รอบนี้ได้เป็นเลขคี่นะคะเอาสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สาม สี่ ห้าได้เป็นเลขห้าตกเลขคี่นะคะ ถ้ามาเป็นเลขคี่ก็มาชนกันกับสูตรเก่าสูตรนี้นะคะในรอบนี้อ่า ทีนี้ก็มาชนกันกับหลักหน่วยสามสูตรนี้ก็ตกเลขคี่เหมือนกันนะคะนี่สามสูตรนี้ ตกเลขคี่เพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นเลขคี่อ่ะทั้งหมดสี่สูตรมันก็จะมีแค่เก้า หนึ่ง สามเหมือนเดิมเลยเก้า หนึ่ง สามแอดเอาสูตรที่สี่มาเทียบนะคะอ่ะก็จะได้ประมาณนี้สำหรับคู่คี่ อ่ะทีนี้แอดจะจับชุดแล้วนะคะจับชุดสองตัวบนสามตัวบน อ่า ถ้าสองมานะคะถ้าใครคิดว่าสองดับก็ตัดออกไปนะคะแต่ว่าแอดจะเหลือเอาไว้ก่อน อ่าก็จะมีสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม ถ้าหกมาก็จะมีหก เก้า หก หนึ่ง หก สามนะคะรอบนี้ก็มันได้แค่หกชุดเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าหลักร้อยมา อ่าถ้าหลักร้อยมาเป็นเลขเจ็ด อ่าแอดก็จะจับชุดได้ทั้งหมดแบบนี้นะคะในรอบนี้อ่าแอดเน้นเลขเจ็ดให้ก็แล้วกันสำหรับหลักร้อย อ่าแอดตั้งตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจ็ด สอง เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม เจ็ด หก เก้า เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หก สามนะคะในรอบนี้นะ อ่ะรอบนี้แอดไม่ต้องตัดแต้มดับก็ได้นะคะบางทีเดี๋ยวแอดกลัวแต้มดับจะหลุดในรอบนี้แต่ว่าแอดก็เอาแต้มดับมันลงให้แล้วแหละในรอบนี้ อ่ะอันนี้จะเป็นแต้มนะคะ แต้มดับในรอบนี้ตกแต้มเก้าแต่ถ้ายังไงก็ให้ระวังหน่อยนึงนะคะไม่ต้องไปตัดก็ได้เนาะรอบนี้ อ่ะแอดเอามาทั้ง ดึงมาทั้งหมดหกตัวเลยนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่าห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะสำหรับแต้มรวมสองตัวบน อ่ามีแต้ม ห้า เจ็ด อ่ะมีหกด้วยอ่ะขอเพิ่มเติมหกตรงนี้นะคะเก้า อ่าถ้าแต้มมาตามนี้นะคะก็จะได้แค่ หก เก้า หก หนึ่ง หก สามอ่ะได้แค่สามชุดนะคะเพราะว่าถ้ามาเป็นเลขสองมันไม่เข้าแต้มในนี้นะคะไม่เข้าแต้มเพราะฉะนั้น อ่าตัวเน้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเลขหกก่อนนะคะในรอบนี้เพราะว่าเอาเลขสองมาจับแล้วมันมันไม่อยู่ในแต้มชุดนี้นะคะ อ่าส่วนแต้มสามตัวบน อ่าเดี๋ยวแอดจับแต้มสามตัวบนเอาไว้คร่าวๆก่อนนะคะ อ่าแต้มสามตัวบน แต้มสามตัวบนนี้มันเข้าอยู่ในรอบที่แล้วมันก็เข้า อ่างวดนี้ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ห้าหลักนะคะมีสี่ มีหก มีเจ็ดมีแปดและมีศูนย์รอบนี้แต้มดับไม่ชนนะคะไม่ชนแต้มสามตัวบน ไม่ชนดับนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดลอง ลองรวมผลตรงนี้ดูก่อนนะคะว่ามันจะมาชนแต้มชุดไหนในห้าแต้มนี้นะคะ อ่าเจ็ด แปด เก้าเป็นแต้มแปด เจ็ด แปด เก้า สิบเป็นแต้มศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแต้มสอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแต้มสอง เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเจ็ด เจ็ด สิบสี่แต้มสี่ อ่ะเก้าบวกเจ็ด อันนี้แต้มหก อ่ะ หกชุดนี้จะมีชุดที่เข้าแต้มอยู่ อ่ะชุดนี้นะคะอ่ะพอเอามารวมแต้มแล้วมันเข้าแต้มกันนะคะได้แต้มแปด แต้มศูนย์เข้านะคะ อ่าแต้มสองไม่เข้า แต้มสองชุดนี้ไม่เข้านะคะแต้มสี่เข้า แต้มหกเข้านะคะ เพราะฉะนั้น ชุดที่เข้าแต้ม ในหนึ่ง สอง สามในหกชุดนี้จะมีอยู่สามชุดหนึ่งอ่ะสี่ชุดนะคะสอง สาม สี่อ่ะมีแค่สี่ชุดนี้ก่อนนะคะสำหรับชุดสามตัวบน อ่ะอันนี้แอดจับด้วยแต้มแล้วนะคะ ส่วนสองตัวบนที่เข้าแต้มสูตร อ่ะสูตรนี้มันเข้าดีนะคะแต้มสูตรนี้อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะแอดเอาสูตรนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ก่อนก็คือสามชุดนะคะถ้ามาตามนี้ อ่ะก็คงประมาณนี้สำหรับ อ่าชุดสรุปสามตัวบนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแอดจะเน้นในโค้งสุดท้ายให้อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าแอดจะต้องเอาสูตรเด่น ทั้งหมดนะคะเด่นบนทั้งหมดอ่ะที่เป็นสูตรเก่าที่มันเข้ามาจากงวดที่แล้ว มาเทียบให้อีกรอบหนึ่งในโค้งสุดท้ายนะคะ อ่ะก็จะเป็นพวกชุดนี้นะชุดเด่นบนชุดที่สองชุดที่หนึ่งที่แอด ที่แอดชนให้ดูนะคะเอามาเทียบให้อีกทีหนึ่ง อ่าส่วนคลิปนี้แอดก็ลงให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ แอดมินก็ฝากกดติดตามทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินที่ทำคลิปด้วยนะคะอ่าแล้วก็สมาชิกเก่าด้วยก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วก็ คอมเมนต์มาในสิ่งที่ดีๆสร้างสรรค์เป็นกำลังใจนะคะสำหรับ แอดมินที่ทำคลิปให้ดูนะคะแอดมินก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ